สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเจ๊บ้านเกษตรฟาร์มนะฮะ อ่า วันนี้ ก็จะมาบอกเรื่องความรู้นะครับ ในเรื่องของการ ซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ ถ้ามีอาการลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะ พอเปิดเครื่องแล้วนะครับ กดรัน เนี่ยนะครับ ถ้าขึ้น หนึ่ง อี นะครับ ตามโค้ด นะฮะ ถ้าเช็คเครื่อง นะครับ ข้างหลังแล้วสายไฟนะฮะ ไม่มีการขาด ไม่มีเรื่องหนูแทะนะครับ อย่างเครื่องนี้นะฮะ ที่ให้ดูในคลิปนะฮะ ไม่มีเรื่องของหนูแทะหนูนั่นอะไร ก็ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของ pressure switch นะครับ แรงดันน้ำเพื่อตรวจสอบในเรื่องของน้ำเข้าเครื่องนะครับ ของเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้จะเป็นซิงเกอร์นะครับ ซิงเกอร์ซัมซุงนะครับ แอล จี จะคล้ายๆกัน pressure switch ตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะครับ ก็ทำการตรวจซ่อม ชักปลั๊กก่อนทุกครั้ง นะครับ นี่นะฮะ อันนี้พอดีเราได้ลองเช็คแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่รอไว้แล้วนะครับ นะฮะ เดี๋ยวถอดสักครู่ครับ นะไม่ไม่ออกนะครับโอเคครับ จะมีคลิปหนีบตรงนี้นะฮะ เรากด ส่วนมากนะครับ ถ้าขึ้น ไอ หนึ่ง อี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ pressure switch นะครับ ตรวจสอบแรงดันน้ำของเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเทสกันใหม่ นะฮะ เนี่ยนะครับ ตัวเก่าที่ถอดออกมานะครับ Pressure Switch จะประกอบด้วยคอยนะครับ คอยแม่เหล็กนะครับ คอย คอยขดลวดในนี้แล้วก็แม่เหล็กนะครับ ที่ทำงานโดยใช้ความถี่ส่ง นะครับ ส่งไปยัง เมนบอร์ดจุดนี้นะครับ เพื่อตรวจสอบของ เพื่อตรวจสอบเรื่องน้ำนะครับ ในเครื่อง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู อันนี้ลองรันนะครับ นะทำงานแล้วฮะ นะครับ ก็จะตรวจสอบนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดน้ำปึ๊บ อ่า น้ำเข้าเครื่องปกติครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเอาไว้เป็นแนวทางช่าง ดี ไอ วาย นะครับหรือช่างมือใหม่ที่จะซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ อ่าถ้าขึ้น อี หนึ่ง จากเมื่อต้นคลิปที่แล้วนะฮะ ให้มาดูในเรื่องของสายไฟสามเส้นนี้นะครับ จะมีสีม่วงนะฮะ สีม่วงสีชมพูสีเหลืองนะครับส่วนมากจะเป็น สีนี้เลยนะครับ จะมีเรื่องของไฟ กราวแล้วก็ตัวส่งสัญญาณความถี่นะครับกลับไปที่ แผงวงจรอีกทีนะครับ โอเคครับก็ลาไปก่อนนะฮะกับคลิป ตรวจ ตรวจซ่อมเช็คเบื้องต้นนะครับ ของเครื่องซักผ้านะครับ ครับสวัสดีครับ